ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Rungkan Hunheng รหัสนักศึกษา ศูนย์ห้าเจ็ด หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับห้าสิบแปด นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดหัวข้อบทพูดองค์พระปฐมเจดีย์และพระราชวังสนามจันทร์นะคะ ค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เราได้เจอกันนะคะ ทุกท่านรู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ ที่แรกนะคะไกด์นะคะจะพาทุกท่านไปที่องค์พระปฐมเจดีย์และที่ที่สองนะคะ คือพระราชวังสนามจันทร์นั่นเองค่ะ ทุกท่านคงจะทราบกันมาบ้างแล้วนะคะ ว่าสถานที่ที่เราจะไปกันวันนี้นะคะ เป็นสถานที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมนะคะ และทุกท่านทราบไหมคะว่าคำขวัญของจังหวัดนครปฐมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าไม่ทราบนะคะ ไกด์จะพูดให้ฟังนะคะ ค่ะคำขวัญของที่นี่นะคะก็คือจะเป็นส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวาน ข้าวหลามหวาน ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์ล้นงามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน ค่ะ และอีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ เราก็จะถึงองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เตรียมตัวแล้วก็นำของมีค่านะคะ ลงจากรถไปด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าพระพุทธรูปที่โดดเด่นนะคะ มีชื่อว่าอะไรนะคะ ถ้าไม่ทราบนะคะ ไกด์จะเล่าทุกให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ พระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นที่เคารพบูชาของพระของพุทธพุทธศาสนิกชนทั่วไป มีชื่อเต็มคือพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตทันโมภาสนะคะ มหาวชิราวุธ ราชปูชนียบพิตรนะคะ ตามประกาศกระแสพระบรมราชโองการ ลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะคะ แต่ประชาชนทั่วไปนะคะ เรียกขานว่าพระร่วง แต่แต่ประชาชนทั่วไปนะคะ เรียกขานว่าหลวงพ่อพระร่วง หรือพระร่วงโรจนฤทธิ์เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติทำด้วยทองเหลืองหนัก หนึ่งร้อย หาบ ศิลปะสุโขทัยสูง สิบสอง ศอก สี่ นิ้ว ค่ะ ประทับยืนบนฐานโลหะทองเหลืองลายบัวคว่ำบัวหงาย ทำวงพระพักตร์ตามยาว พระหนุเสี้ยมนิ้วนะคะ พระหัตถ์พระบาทไม่เสมอกัน ห้อยห้อยพระหัตถ์ซ้ายลงข้างพระวรกาย แบฝ่าพระหัตถ์ขวายกตั้งขึ้นนะคะ ยื่นไปข้างหน้า มีพระอุทรพรุย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่หก เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศนะคะ เป็นพระสมเด็จพยุพราช เสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ทอดพระเนตรพระพุทธรูปโบราณอันมาก แต่มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่เมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ ด้วยพระลักษณ์ที่งดงามเป็นที่ต้องพระราชหฤทัยแต่ชำรุดมาก เหลืออยู่แต่พระเศียรนะคะ พระหัตถ์และพระบาทจึงโปรดเกล้าให้อัญเชิญลงมากรุงเทพและให้ช่างปั้นสถาปนาขึ้นมาบริบูรณ์เต็มพระองค์ และโปรดเกล้าให้จัดการพระราชพิธีเททองหล่อเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพ โดยมีผู้ออกแบบคือกรมหลวงนเรศวรฤทธิ์นะคะ หรือพระเจ้าองค์กฤษดาภินิหารนะคะ จากนั้นได้อัญเชิญมาสู่จังหวัดนครปฐมเมื่อเดือนกรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ต่อมานะคะ ความเป็นมาขององค์ขององค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้นะคะ ปูชนียสถานสำคัญของไทย ที่โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ใจกลางเมืองนครปฐม หรือว่าวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารนะคะ ของอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานในแผ่นดินสุวรรณภูมิ และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระขององค์พระโคตรพุทธเจ้านะคะ ลักษณะเป็นพระปฐมเจดีย์ใหญ่ รูประฆังคว่ำ ปากผายมหึมา โครงสร้างเป็นไม้ซุงรัดด้วยโซ่เส้นมหึมา ก่ออิฐถือปูน ประดับด้วยกระเบื้องปูทับ มีวิหารสี่ทิศกำแพงแก้วสองชั้น เป็นที่เคารพสักการะบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเดินทางไปสถานที่ที่สองก็คือ พระราชวังสนามจันทร์ โดยใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะขอให้ทุกท่านเตรียมตัวขึ้นรถได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไกด์ก็ได้มาทุกท่าน พาทุกท่านนะคะ มาอยู่ที่กันที่พระราชวังสนามจันทร์ และเป็นสถานที่อีกหนึ่งอีกแห่งนะคะ ที่น่าสนใจและเป็นที่รู้จักของจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ ไกด์นะคะจะบรรยายประวัติของที่นี่ไปเรื่อยๆระหว่างที่พาทุกท่านเดินชมนะคะ พระราชวังสนามจันทร์นะคะ สร้างขึ้นสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะคะ อยู่ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ไปทางทิศตะวันทิศตะวันตกประมาณ สอง กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ แปดร้อยแปดสิบแปด ไร่สามงาน สี่ ตารางวา ตามประวัติกล่าวว่าเมื่อครั้งที่รัชกาลที่หกนะคะ ยังทรงเป็นสยามกุฎราชกุมารนะคะ ทรงเห็นว่านครปฐมนะคะ เป็นเมืองที่มีชัยภูมิเหมาะสมในการต่อต้านข้าศึก จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังสนามจันทร์ไว้ เมื่อบ้านเมืองเกิดเหตุวิกฤต จะได้ย้ายมาประทับที่นครปฐม และเพื่อแปรพระราชฐานไปประทับพักผ่อนพระราชอิพระราชอิริยาบถนะคะ ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพัน ขอโทษค่ะ พศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบ โดยมีหลวงพิทักษ์มานพ ต่อมาเลื่อนยศเป็นพระยาศิลปประสิทธิ์เป็นแม่งาน สร้างขึ้นตรงบริเวณที่เป็นพระราชวังเดิมของกษัตริย์สมัยโบราณและทิ้งร้างไปเรียกว่าเนินปราสาท เมื่อสร้างเสร็จพระองค์ได้พระราชทานนามว่าพระราชวังสนามจันทร์ ตามชื่อสระน้ำโบราณหน้าโบสถ์พราหมณ์คือสระน้ำจันทร์หรือสระบัวในปัจจุบัน พระราชวังสนามจันทร์ประกอบด้วยพระที่นั่งและพระตำหนักต่างๆ ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามคล้องจองกันดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ พระที่นั่งพิมานปฐม เป็นพระที่นั่งองค์แรกสร้างขึ้นอ่ะ สร้างเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนสองชั้นแบบตะวันตกนะคะ แต่ว่าดัดแปลงให้เหมาะสมกับเมืองร้อนนะคะ มีช่องระบาย และระเบียงลูกกรงโดยรอบนะคะ สองนะคะ พระที่นั่งอภิรมฤดี คือพระที่นั่งหลังย่อมติดต่อกับพระที่นั่งพิมานปฐม ออกไปทางทิศใต้มีลักษณะเป็นตึกสองชั้น เช่นกัน ปัจจุบันใช้เป็นที่ทำการอัยการจังหวัด สามนะคะ พระที่นั่งวัชรีรมยา เป็นพระที่นั่งฝาแฝดกับพระที่นั่งสามัคคีมุกมาศ แต่สร้างขึ้นทีหลังเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบนะคะ เป็นพระที่นั่งทรงไทยสองชั้น หลังคามีลักษณะเป็นสองชั้น มุงกระเบื้องเคลือบนะคะ สี่นะคะ พระที่นั่งสามัคคีมุขมาศนะคะ เป็นพระที่นั่งโถงใหญ่เชื่อมต่อกับพระที่นั่งวัชรีรมยานะคะ มีหลังคาเชื่อมติดต่อกันและเครื่องประดับตกแต่งเหมือนกันนะคะ ห้านะคะ เทวาไรคเนศ เป็นที่ประดิษฐานพระคเนศหรือพระพิฆเนศวรเทพเจ้า ผู้มีเศียรเป็นช้าง ซึ่งเป็นเจ้าแห่งศิลปะวิทยาการนะคะ หกนะคะ พระที่นั่งปฏิหารทัศนัย เป็นพระที่นั่งองค์เล็กตั้งอยู่บนชานชาลาชั้นบนระหว่างพระที่นั่งพิมานปฐมกับพระที่นั่งวัชรีรมยานะคะ เจ็ดนะคะ พระตำหนักชาลีมงคล อาร์ตนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบโรแมนติก ในลักษณะผสมผสานระหว่างอิทธิพลของปราสาทแบบเรเนซองส์ของฝรั่งเศสกับแบบของอังกฤษนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสนามใหญ่ ด้านหน้าของพระตำหนักนะคะ มีอนุสาวรีย์ย่าเหล สุนัขแสนรู้ของรัชกาลที่หก พระราชพระตำหนักชาลีมงคลอาร์ตนะคะ แปดนะคะ พระตำหนักมาลีราชราชรัตนบัลลังก์ เป็นพระตำหนักไม้สองชั้นแบบตะวันตก มีเสาไม้กลมแกะสลักเป็นแบบนีโอคลาสสิก ทาสีแดงนะคะ สร้างขึ้นคู่กับพระตำหนักชาลีมงคลอาร์ตนะคะ แล้วก็มีสะมีสะพานจากชั้นบนทางด้านหลังของพระตำหนักชาลีนะคะ ข้ามคูน้ำไปเชื่อมกันกับชั้นบนของด้านหน้าพระตำหนักมาลีราชรัตนบัลลังก์นะคะ เก้านะคะ พระตำหนักทับแก้วนะคะ เป็นตึกสองชั้นขนาดกระทัดรัด อยู่เชิงสะพานสุนทรถวาย ภายในมีภายในทับมีเตาผิงและหลังคาคงมีปล่องไฟตามแบบชาวตะวันตกค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับทริปนี้ ทุกท่านคงจะตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของสถานที่ที่ไกด์ได้พาทุกท่านไปชมนะคะ หวังว่า ทุกท่านจะมีความสุขและประทับใจนะคะ ถ้าไกด์ทำผิดพลาดอะไรคง ถ้าไกด์ทำผิดพลาดอะไรตรงไหน ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ และตอนนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ ขอบคุณค่ะ